สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้กับลุงจะพากันมาเดินที่ตลาดเหมือนตลาดบ้านเราอะของ Adelaide เดี๋ยวบ้านจะพาโชว์นะคะ ก็คือ Central Market Adelaide ประมาณนี้น่าจะเหมือนประตูน้ำบ้านเราปะ8 ดอลลาร์ อันนี้ร้านช็อกโกแลตนะคะ ร้านช็อกโกแลต ขายได้ช็อกโกแลตหลากหลาย ร้านไวน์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  ร้านดอกไม้ เรามาเช้าเกินไปมันก็เลยยังไม่เปิดนะคะนี่ร้านอะไรอ่ะ ร้านบุหรี่ นี่มีแบบเราขายน้ำขาย เขายังไม่เปิดค่ะมากันเช้ามากอันนี้จะเป็นร้านหนังสือ อ๋อทำพวก business card น่าจะ business card เหมือน ขายลอตเตอรี่นี่30 ล้านหนังสือแพงมากเลยพี่น้องหนังสือเก่าๆแพงมากเลย เล่มละ1,200มีมะพร้าวด้วย แต่ยังไม่เคยได้กินมะพร้าวสดทางนี้เลยค่ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นร้าน Cambodia Kitchen Cambodia Street Food ก็คงจะเหมือนขาย โอ้มีหลายอย่างเลยมีพริกน่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเปล่า ทางโน้น สวย <laughs> มีครกมีอะไรด้วยน่าจะมีส้มตำน้องขา spring roll ชิ้นละ2 ดอลลาร์สาวเขมรค่ะ น่ารักจ้ะ ดอกไม้สวยมากอ่ะสอง ก็คือดอกไม้สวยสวยมาก2 กรัม2 กรัม32 ดอลลาร์ ถ้ากรัมเดียว20ค่ะ ค่ะ โอ้สวยอะ สวย ตอนนี้2 กรัม20 20 ดอล อันนั้น2 กรัม16แต่ อันนี้กรัมละ10อ๋อจริงๆอยากได้อยู่นะ แต่ลงแกไม่โรแมนติกค่ะแกน่าจะซื้อให้เรา กล้วยไม้แพงมากเลยค่ะ55 ดอลต้นหนึ่งวันนี่เราปลูกเองทานตะวัน13 ดอลลาร์ต่อกรัม เนี่ย ลงแรงลงแรงแล้วค่ะ เรามาเจอดอกไม้แล้วก็แบบจบเลย <laughs> ฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกขายเขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ยค่ะ อ่านเอาเลยอะไรอ่ะ พวกเบคอน พวกโหสารพัดต่างๆ อ๋อ <laughs> เอ้ยนี่2.50 ดอลไม้หนึ่ง เจอหัวหมูจบ จะมีร้านแบบนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าร้านนี้ยังไม่เปิด น่าจะเปิดตอนบ่ายค่ะ คือเรามาเช้าไป เออมันร้านอะเหมือนอาหารไทยแล้วเนาะ น่าจะเป็นจีนหรือไทยเนี่ย เออเนี่ยมีด้วย แต่ร้านกาแฟนะคะ ผลไม้ ผลไม้ มีหลากหลาย มันตลาดเหมือนตลาดบ้านเราเนาะ ตลาดบ้านเรา มะเขือเทศมะเขือเทศถูกนะเนี่ย2 ดอลเองอะ แล้วก็ถั่ววอลนัท ร้านนี้ถูกเพราะลูกเล็กมะม่วงเท่าไหร่อ่ะ ทำไมบอกว่า2 7ดอลลาร์เหรอ มีร้านซีฟู้ดด้วยนะคะ แต่ว่าอีลุงเดินไปทางโน้นละ อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟ ลงอยู่ทางโน้นนางออกไปขายค่ะแต่นางก็จะไปโพสต์ลง Google อีกทางเข้าอีกทางหนึ่งนะคะ คือช่วงโควิดเขาก็จะบอกให้ยืนระยะห่างประมาณนี้ แต่ความเป็นจริงมันทำไม่ได้เนาะ ร้านขนม ร้านชีส โอ้สาวนั้นน่ารัก อันตลาดบ้านเราเลย นี่นม คนเยอะจังเลย ร้านขนมปังอีกร้านหนึ่ง ร้านนี้คนเยอะ ร้านเค้ก ก้อนเท่าไหร่อ่ะ
I didn't want. I'm smiling one trying to help.
49 ดอล ตรงนี้จะเป็นร้านไวน์ อ๋อ นี่เขามียืนเขามีคนที่เดินหาแบบว่า รับบริจาคค่ะเสื้อเหลืองเดินไป ร้านไวน์